พาไปดูทาวน์โฮมฟังก์ชันบ้านเดี่ยวที่มีทะเลสาบและส่วนกลางจัดเต็ม ใครอยู่ย่านพระราม 2 มหาชัยตอนนี้เขาฉลองครบรอบ 25 ปี ได้ราคาช็อกแห่งปีลดสูงสุด 400,000 บาท ราคาพิเศษ 1.99 ถึง 4 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภานี้เท่านั้น ที่นี่คือโครงการซิตี้เซนต์พระราม 2 มหาชัย เข้ามาข้างหน้าโครงการจะเจอ O2 ส่วนกลางที่มีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่ เล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และมีห้องฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายให้เลือกหลากหลายและยังมีห้องนั่งเล่นหรือห้องทำงานที่ติดกับห้อง kids room ให้พ่อแม่ได้นั่งรอพักผ่อนอย่างสบาย เพราะห้อง kids room มีของเล่นพัฒนาการเด็กให้ลูกๆเล่นได้อย่างสนุกสนาน พาไปดูทาวน์โฮมแบบบ้านเลนถนนซอยกว้างมากขับรถเข้าออกได้อย่างสบายใจ บอกเลยทาวน์โฮมที่นี่หน้ากว้าง 8 เมตรกว้างที่สุดในมหาชัยจอดรถได้ 2 คัน อยู่ทาวน์โฮมที่นี่ได้พื้นที่กว้างขวางเหมือนบ้านเดี่ยว ยังมีพื้นที่สวนข้างบ้านปลูกต้นไม้ได้อย่างสบายใจต้องเลือกห้องมุมแบบนี้เลย ชั้นหนึ่งของบ้านจัดเป็นโซนนั่งเล่นเห็นพื้นที่สวนให้ความรู้สึกร่มรื่นและทาวน์โฮมที่นี่ยัง drop ฝ้าซ่อนไฟให้อีกด้วยเป็นสไตล์โมเดิร์นไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่มเลย และมุมนี้ยังมีกระจกข้างบ้านที่เปิดออกไปเป็นพื้นที่สูงที่วางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่และครัวที่ไม่ส่งเหม็นกลิ่นอับภายในบ้านได้อีกด้วย พื้นที่ซักล้างหลังบ้านสามารถต่อเติมเป็นห้องครัวระบบปิดไม่ให้ส่งกลิ่นเข้าในบ้านแบบนี้ได้เลย และมีพื้นที่ใต้บันไดให้ปรับเป็นมุมทำงานได้อีก และชั้นหนึ่งยังมีอีกหนึ่งห้องนอนที่เหมาะกับบ้านที่มีผู้สูงอายุ เพราะว่าติดกับห้องน้ำที่แยกโซนเปียกกับโซนแห้งมาให้แล้ว ขึ้นมาชั้น 2 ของบ้านที่นี่โปร่งโล่งมากๆด้วยช่องแสงและเพดานสูงเกือบ 3 เมตร ชั้น 2 มีถึง 3 ห้องนอน ห้องแรกคือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านบอกเลยไม่อยากออกไปไหนและยังมีระเบียงที่ตื่นนอนมาเห็นวิวธรรมชาติที่อยู่หน้าบ้านเลยเพราะห้องกว้างมากมีพื้นที่จัดโซนแต่งหน้าแต่งตัว และยังครบด้วยห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่ และอีก 2 ห้องนอนก็ใหญ่ไม่แพ้กันจะแบ่งเป็นห้องนอนลูกๆหรือห้องทำงานก็ได้ และมีห้องน้ำข้างนอกที่ทำด้วยวัสดุอย่างดี บอกเลยชาวมหาชัยที่จองทาวน์โฮมที่นี่คุ้มสุดๆแน่นอนเพราะว่าลงเสาเข็มลงลึกเท่าตัวบ้าน ตั้งแต่ที่จอดรถไปจนถึงพื้นที่ซักล้างไม่ต้องต่อเติมเพิ่มได้ฟังก์ชันบ้านเดี่ยวในราคาที่จับต้องได้ และยังมี O2 Park พื้นที่สวนขนาดใหญ่ที่มีบ้านต้นไม้สนามบาสเกตบอลสนามเด็กเล่นได้อยู่ทาวน์โฮมที่มีส่วนกลางจัดเต็มที่สุดในย่านมหาชัยและยังจ่ายค่าส่วนกลางถูกกว่าอยู่บ้านเดี่ยวก็ต้องซิตี้เซนต์พระราม 2 มหาชัย by ปริญสิริอยู่ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอยราคาพิเศษมีถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นสนใจเข้าชมโครงการคลิกเลยหรือโทร 1753